ชอบความเล่นหูเล่นตา
เออเออ ชูไม่รู้อะ
อ่านว่าอะไรนะคะขออีกรอบนึง
ชวง
ไม่ชวงก็ชุง
ชวงอะ
โอ้โหย ตอนทำท่าในขนลุกเลย
อุ๊ยเตี้ย
แค่แบบว่าหยอกล้อแบบว่าเหมือนแบบหยอกเอิญแต่ไม่ถึงขนาดจีบเลยอะเข้าใจปะเออ
อ่าใช่อยากเอิน
หรือว่า
STL
สวัสดีค่ะพวกเราสาวสาว
สวัสดีค่ะพวกเราสาวสาว STL
ที่นี่ค่ะ
พิงค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะก็จะเป็นคลิป reaction ของพวกเราใน MV เพลงใหม่ของพี่แทยังนั่นเอง
แล้วก็มีเซอร์ไพรส์ด้วยเห็นแวบๆว่ามีเจ้าลิลลี่ด้วย
ลิซ่าจาก BLACKPINK นั่นเอง ส่วน MV เพลงนี้นะคะมีชื่อว่าอะไรอะ
ขอบ
ชวง
ชูไม่รู้อะ
อ่านว่าอะไรนะคะขออีกรอบนึง
ชวง
ไม่ชวงก็ชุง
ชวงอะ
SHOONG จ้ะทุกคน
อันนี้เราไม่ชัวร์นะคะ ใครแบบชัวร์ๆแล้วก็มาคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปด้วยนะ
ใช่ค่ะทุกคน
มี FC ตัวจริงเขาจะบอก
FC
อ่านว่าอะไรนะ
FC ตัวจริงว่ายัง
พูดมา
คะ
ไงคะ
พูดมา
ในเพลงแบบเขาร้องว่าแบบจูอุ้งอะ
ชวงชวง
อ๋อนี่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 
ชูอุงเขาบอกว่าชูอุง
ช่วง
ชู
สอง
อุง
เราต้องไป
ช่วงเหมือนแบบช่วงอะไรเงี้ยหรอ
โอเคงั้นไปเริ่มดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะทุกคนนะ
ไปไปเปิดไปเลย
ไปเลย เริ่มครับ
มึนๆงงๆนะทุกคน
เออพี่แท ปะแทง
อุ้ยเดี๋ยวเสื้อคือที่สุดอะ
วิบวับเนอะ วิบวับเนอะ
เสื้อคือตัวพ่ออะ
เขาแบบ always แบบใส่แบบนี้อยู่แล้วไงสกางแขนกุดอะไรอย่างงี้
แล้วแบบ มีนี่ด้วยนะมีเชนอะแบบ necklace แบบ
ฮิปฮอป
เลิศอะ โอ้
อยู่ในที่มืดก็ยังแบบเห็นเขาอะ
เขาเต้นท่าแบบไอ้นี่มากอะเต้นท่าล็อกมากอะ
ใช่ใช่ใช่
โคตรโคตรดีอะ อะไรอย่างเงี้ยโอ้ยโคตรดีอะ
แสดงว่าชวงมันต้องเป็นเสียงแน่ๆเลย
เมื่อกี้ตอนที่เขาทำอย่างเงี้ยนึกทำให้นึกถึงแบบลิซ่าเรารู้สึกอะ
อ่าใช่
ใช่
ไปต่อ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  let's go เออ
โอ้โห คนนี้เขาชื่อแทยังใช่ไหม
ใช่นะคะจาก Big Bang ไอ้
ฉันชอบเสื้อเขามากเลยอะ
นี้แต่เขาใส่แบบนี้ทุกเพลงเลยนะ
คือแบบมันเข้าหมดเลยอะซอย
น้องวิบวับมากเลยอะ
เออ อ๋อเนี่ยช่วง
ซอยโดนตกอะ คือชอบคนเต้นเก่งมากแล้วแบบ
เขาแต่งงานแล้ว
อ่ะ ไม่ใช
ทำไมต้องตัดค่ะอย่างเงี้ย
่
เขาลงเขาอ่านว่าชูอุอุง
เออชูอุงเลยเหมือนที่ทีมงานบอกอุ้ยเขาเต้นแล้วมันดีมากเลยอะ
ชุง ชุง ดูหล่อเลยอะ
ปกติใช่ไหมเราไม่ชอบผู้ชายเอเชียแต่ว่าเราชอบคนหนึ่งที่ชื่อใครปะที่ใส่ชุดสีแดง่ใคร
อ่าใช โรเวอร์ใช่ไหม
โอ้โห เนี่ยคนที่สองเลยที่รู้สึกว่าแบบ
อันนี้จังกับคนเนี้ยเป็นไอดอลของใคร
ใช่หรอ
ใช่
ฮัลโหล
คือเขาเต้นแล้วเขาดูมีเสน่ห์มากอะแบบเต้นแล้วมันดูเท่เซ็กซี่แบบ
ใช่ เขาเป็นเจ้าพ่อ
แล้วแบบลุคเขาอะด้วยอะมันยิ่งดูแบบแฟชั่นมันดูแบบโอ้โหอะ เขามีกล้ามเล็กๆด้วยนะแบบ
เออไม่ใหญ่เกินอะไรอย่างเงี้ย
ลีนลีนอะ โอ้โหท่าโคตรดีอะ ชอบอ่ะ โอ้ย
เออ
อุ้ยเต้นคู่กันด้วยโอ้ตายตายตาย
ฉันชอบอ่ะ ท่าเนี้ย
มันดูแบบกระจิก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 อย่างเงี้ย
เออ
อุ้ย โอ้
แล้วเมนเต้นพอกันทั้งคู่เลย
ลายเต้นชัดมากอ่ะ
รักลิซ่าโอ้โห สองคนเนี้ยคือลายเต้นเข้ากันแบบสุดๆอ่ะ
อ่าใช่มีความใกล้เคียง
แข็งแรงแล้วก็เซ็กซี่อ่ะ
ชอบความเล่นหูเล่นตา
เออเออแบบ อย่างเงี้ย
มาสิมาสิ
เออ
หล่อเลย
แล้วทำตอนทำท่าในขนลุกเลย
อุ๊ยตีนะ
เอเนจีเขาเข้ากันเนาะมันแบบมันนัว
มันดูคล้ายกันอ่ะอ่าใช่
มันนัว กลมกล่อม ดูกล้ามเขาเลย
เออ
โอ้โห เข้ากันมาก
แต่ลุคนี้ลิซ่าเท่มากเลยนะ
โอ้น่ารักอ่ะ street มากอ่ะทั้งสองคนเลยนะ
ผมเหมือน
เหมือนเขาจีบกันอ่ะ
คน อ่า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  แก มันดูแบบ
smooth แล้วดูแข็งแรงอ่ะ
เออ ดูแบบเป็นแดนเซอร์อะเป็นนักเต้นอะ
เออ
เขาก็เป็น main dance กันนะ
เออจริง อุ้ยไปไหนล่ะกลับมาก่อน
เออถ่ายกลางน้ำไปอีก
อืม ชุดนี้ก็สวยนะ สังเกต
สวยทุกชุด
สังเกตป่ะว่าเขาจะชุดแบบเป็นแนว street เลยอะเป็น streetwear แบบแต่ว่าชุดสีเขียวมาเหมือนเป็น
อืมอืมอืม
feel แบบไอ้นั่นอะขับโกคาร์ทป่ะเป็น feel แบบสมัยก่อนที่แบบเขากำลังฮิตๆน่ะสวยมาก
อ่าอ่าใช่ สวยนะ
สวยอะผมแดงแล้วชุดเขียวโอ้เข้านะ
โอ้ชอบสีผมสีผม สีผมแบบตาลเลย
เข้าอะ
สีผมส้ม ที่จริงอะแทยางเขาเป็นคนผิวสีแบบค่อนข้างที่จะแทนใช่ไหมล่ะแล้วพอแบบใส่สีส้มแล้วมันดูสว่างขึ้นเยอะเลย
อืมอืมใช่อืม ใช่ นี่ดูเด่นอะขับผิว
เพลงนี้เหมือนเล่นกับ
อุ้ย
แบบเสียงอะไรเนี่ยชวิงชัว
ใช่ ท่าดีมาก
มันดูง่ายเนาะ
แต่ว่าช่วยยาก มันดูง่ายมันดูง่ายอะแต่ว่าเขาเต้นดูง่ายแต่แบบ
ไม่ง่ายนะ
ดูแบบ
เออ
ไม่ซับซ้อนอะแต่ว่าแข็งแรง
smooth เนี่ย ใช่ แข็งแรงกับเซ็กซี่แบบ smooth อะมันแบบ อุ้ยเต้นดีเกินอะ
เออท่าประจำแกชอบทำแบบนี้
บิน อ๋อเหมือนกลางปีกปะ
ใช่
บิกบิน ไม่มีอะไรจะพูดเลยอะคือมันดีหมดเลยอะ
มันเป็น performance ด้วยวิดีโอ
เออ
dance performance
ถึงพี่แทอยู่คนเดียวก็เลิศยิ่งคู่กับลิซยิ่งเลิศมันเลิศแบบ
ลิซ่าไม่ได้อะไรเยอะเลยนะแบบออกมาก็แบบเต้นสวยๆอะไรเงี้ยเพราะมันก็โอเคมากแล้วอะ
เออ ใช่ เออคือเหมือนมาเสริมกันอะแบบ
ใช่
แต่ชอบตอนที่เขาหยอกล้อ
เฮ้ย
ชอบความเล่นหูเล่นตา
เออเออแบบ
ชอบท่านเนี้ย
จริงจริงเขาดูเข้ากันมากเลยสองคนเนี้ยคู่จิ้นคู่ใหม่
คือมันไม่ได้ดูชูมันไม่ได้ดูชู้สาวมันดูแบบดูสนิทกันอะ
ใช่ มันดูแบบเป็น feel ถ้าแบบว่าเกินนั้นนะก็คือแบบแค่แบบว่าหยอกล้อแบบว่าเหมือนแบบหยอกเอิญแต่ไม่ถึงขนาดจีบเลยอะเข้าใจปะเออเห็นว่า
ใช่ใช่อยากเอิญ
นี่ไงท้ามาสิมาสิ
อุ้ยหล่อจังเลยเล่นด้วยกันไหมอะไรแบบนี้
เออแบบว่าผู้ชายแบบงงแล้วอุ๊ยชอบเราหรือเปล่าหรือไม่ชอบแต่ก็
แล้วก็ทิ้งนะ
ทิ้งไปแล้วบ๊ายบาย
แต่ถ้าเกิดเป็นลิซ่าจะตื่นเต้นมากเลยนะเพราะแทยังเขาแบบอยู่ในวงการมานานมากแล้วก็เป็นแบบไอดอลของไอดอลหลายๆคนที่เดบิวต์อยู่ตอนนี้ด้วย
คือแบบลายเต้นเขาดูแล้วขนลุกแบบสู้อ่ะเขาเต้นดีมากอ่ะ
อยากไปลองเรียนเต้นท่าเพลงนี้ดูทำไมกันไหมพี่จืน
เรายกให้นะคะเราไม่ไหวจริงๆ
ไม่ลองอ่ะ ยังไม่ลองอ่ะ
ไม่ไหวจริงๆอ่ะ
แล้วเพลงก็นุ่มนะนุ่มลื่นอ่ะหูอ่ะ
อืม
ตื้อตื้อตื้อแล้วก็แบบจะคอแล้ว
นี่ไงเขาก็เฉลยมาแล้วนะเขาร้องเพลงว่าชูอูอู
ตามที่
ต่อไปนี้เพื่อนถามว่าแทงออกเพลงอะไรเราก็จะบอกไปชูอูอู
<laughs> เพลงเธอดูเพลงชูอูอูหรือยัง
ชูอูอู
เพลงแล้วชูอูอู
อันชื่อเพลงชูอูชูอู
ชุง
ชูอูอูชูอู
ชุง
พี่แถอ่านว่าบอก
How to read this one ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ reaction เพลงใหม่ของแทยังเพลงชูอูอุงนั่นเองนะคะทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะ
ถ้าอยากให้พวกเรานะคะทำอะไรอีกคลิปหน้านะคะอย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างไว้เช่นกันนะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราทุกช่องทางเลยนะวันนี้พวกเราไปละเจอกัน EP หน้า
บ๊ายบาย